สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทาน รูปแบบดอกพุดกุหลาบ สวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ มือใหม่ก็ทำได้นะ แบบไม่ง่ายกันเลยค่ะ นี่นะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 45 cm รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 13 cm จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น เส้นที่ 1 ก็จะสวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วเปิดออก ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะ ลีจะจับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ ในแบบนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะดีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3จะทับด้วยเส้นที่4ดูริบบิ้นด้วยนะคะ ริบบิ้นจะไล่เรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะจับหมุนให้เป็นเกสรนะเราจะหมุนอยู่ที่1รอบนะคะจับหมุนมาเลย นี่นะคือชน1รอบแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อนจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความสวยงามกันอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะฝั่งด้านขวามือนะเส้นยาวนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปใต้กลีบนี่เลยนะคะตรงฐานนะ ริบบิ้นจะออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้กลีบซ้อนกันแบบนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความสวยงามกันอีกนิดนึงจับกลีบให้เข้าที่สวยงามอีกนิดนึงนะ นี่นะคะ จะได้สวยงามแบบนี้นะ นี่นะ ทีนี้เราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ แล้วแต่ชอบนะว่าเราจะตัดแบบไหนนะคะ จะตัดให้เสมอตรงฐานก็ได้นะ นี่นะคะ แต่ของลีจะให้อยู่ในลักษณะนี้นะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพุดกุหลาบ อีกแบบหนึ่งนะ สวยๆ น่ารักน่ารัก มือใหม่ก็ทำได้ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ